โอเคครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ I am Runner นะครับผมวันนี้ก็ มันฝนมันตก ออกข้างนอกไม่ทันนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนแล้วกันว่า จริงๆแล้วไม่ได้วิ่งที่ตึกลานจอดรถนี้ นานอยู่พอสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันแล้วกันว่าเทคนิคของผมที่ใช้แบบ uphill อะ ทำอย่างไรกันนะครับ อ๋อแล้วก็ downhill ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ จริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าอยู่ใน race อะ ผมจะ เดินเอาถ้าเป็น uphill นะครับผมไม่มีใครจ็อกกิ้งหรอกเพราะว่า ก็ไม่ใช่ elite ใช่ไหมจะต้องรีบอะไรมากมายก็ประหยัดแรงไว้ดีกว่านะครับผมเดินเป็นแบบ power walk ดีกว่า power walk ก็คืออย่างนี้ เดินให้เต็มพลังให้เต็มฝ่าเท้าครับวางเท้าให้เต็มฝ่าเท้า ไม่ต้องเขย่งนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแรงอยากจะจ็อกกิ้งขึ้นใช่ไหมให้ก้าวทีๆครับแต่ว่าก็เต็มฝ่าเท้าเหมือนเดิมนะ ตัวจะโน้มไปข้างหน้านิดนึงนะครับ คือเต็มฝ่าเท้านะ ตัวโน้มไปข้างหน้านะครับ นี่ โน้มไปข้างหน้าตามองให้ขนาน กับเส้นนะครับ ขนานกับพื้น ไม่ใช่ขนานกับพื้นเอียงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะ คือ การ uphill ครับผมเรื่องสายตานะ สายตาเราอ่ะคือมองให้ ขนานกับพื้นราบต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะ ขนานกับพื้นราบนะครับผม ไม่ใช่ขนานกับพื้นเอียงนะ ให้มองขนานกับพื้นราบ180 องศานะครับผมแล้วก็ jog ไป นี้ตัวโน้มนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะ ค่อยๆจ็อกก้าวสั้นๆนะครับผม ประมาณนี้ส่วนการ downhill ครับให้ก้าวสั้นๆก้าวทุกก้าวถี่ๆนะครับผมนะ อย่างนี้ ปล่อยเท้าเลยนะครับ มันจะไม่เจ็บ ITB ครับถ้าก้าวแบบถี่ๆนะ ส่วนวิธีการวางเท้าคือให้วางตรงหน้าเท้ากับกลางเท้านะครับผมส่วนการที่แบบว่า จะ หลบหินหรืออะไรก็ตามมันอันนี้มันต้องแล้วแต่ทักษะของแต่ละบุคคลแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนเรื่องสายตากับลำตัวให้โน้มไปตามพื้นเอียงนะครับผมเช่นเดียวกับสายตาเมื่อกี้นี้ uphill เรามองขนานกับพื้นราบใช่ไหมอันนี้เราจะมองขนานกับพื้นเอียงนะครับผมให้ขนานกับพื้นเอียงนะครับ อันนี้คือเทคนิค downhill ของผมเองนะครับ มาลองดู โน้มตัวไปนิดนึงเพื่อได้ความเร็วเพราะฉะนั้น downhill อะ เราต้องการความเร็วนะครับผมเพราะว่าเราช้า uphill นะเพราะฉะนั้นเราต้องมาชดเชยที่ downhill คือวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับ ก็หวังจะเป็น เทคนิคให้ทุกคนเอาไปใช้ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยละกันนะครับ